กินสามเนี่ย
เดี๋ยวหาไม้ไปก่อนถ้าเจ้าหักขาคอยตีมือเจ้า
บ่บ่หัก
เขาให้หักขาเจ้าบ่หัก
บ่
ถ้ามาเป็นร่องเขานี่เจ้านี่หักเลยเนาะ นี่นี่นี่เขา
เขากินโลด
หาคนตีเลย
เรากระจายเขากินโลด
เรากินมุ่นเลยเลยรถ
ไปหาจะไปหาเห็ดสร้างบ้าน
เดี๋ยวไปหาเห็ด
อย่าไปหาเห็ด
เขากิน กิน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 อีกบ่กินอีก
แม่ม
กินต้อยต้อยบ่ต้อยเนาะ
เขาของวัด
ต่อไปนี่เมื่อไรเขาเจ๋ง
สอง
สองไม่ได้ไม่ได้
เขาแทรกกินอีก
มานี่
เขาแทรกกินอีก
ยิงสองบ่
กินสองไม่ได้ไม่อุดดีคือเก่า เอ้ยอุดเอาคือเก่า อย่าอย่าอย่า
กินสองไม่เสีย
อย่า อย่าอย่า
โอ้ยหัวหลอกคุณนายเดี๋ยวเนาะ
เขากินบ่
มือนี่วะ
เออ
สองสองเสือสองสอง
สอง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  สอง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 กิน กินเลย
กินเลยนะกินเลยแล้วเนี่ย มาแล้วอารมณ์มาแล้วอารมณ์ดี
กินเลยนะกินเลยนะกินเลยนะ
เออเป็นยังวะเบิ่งว่าท่านวะ
กินเลยนะ
เอาซะบ่พี่แม่ก็ไม่พ้น
นี่บ่
ตายแล้ว
แม่บ่
ห่วย
เอาซะว่า
คอนเทนต์เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์
ไป
ไม่ได้ไงวะ
ไป
กินเลย
เขากินเลยเขากินเลยเขากินเลย
กินกิน
ไปได้ไงวะ
โอ้ยเขายิงสองกระบอยเสือ
ซื้อปื้อ
กูหน่อยก็บ่กล้ากินเนาะ
เอาซะว่าจากตานีไปบุญแล้วเนาะ
เขากินสอง
เฮ้ย
เขากินสองนี่
เนี่ย
เออ
ข้าข่อยกินนี่เลยโอ้ข่อยกินอ่ะโอ้กินมา กินมาฮอตเตอร์อยู่ฮอตเตอร์อยู่ฮอตเตอร์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮอตข่อยได้
เมื่อกี้เราขา
เขา
เออ
ร่องบ่หัก
มัน
เสือระเบิดเสือระเบิด
ไปเดี๋ยวจะไปจากบ้านเสร็จแล้วเหรอ หัวหัวหล่อมันมือเลยมือเนี่ยอารมณ์ดีครับว่า
เขามาเป็นโรคแล้วขาเขาเสีย
เขาไปกิน
อารมณ์ดีครับว่า
ไปกินเฮาโอ้ไปกินเฮา
กินยังไง
รอบนี้เสร็จ
ไปกิน
หาแปะบ่
ไปกินเฮา ไปกินเฮา เขาฮอตอีกเฮา
เข้าตัวไหน
ไปกิน กินเฮา ไป
เอาออกเลยแม่มือไหม
เอา เอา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 นี่เราเนี่ยนี่เราเนี่ยเนี่ยเจ้าเห็นบ่เสียเนี่ยไปนี่เราข่อยลอกก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาย่างก่อน
เฮ้ยข่อยยังกันนะ
โอ้ยเหลี่ยมเลย
เฮ้ยมันใส่เอ้าเสียเสียเสียข่อยกินก่อนนี่แม่ เฮ้ย มันใส่วะอ้าว มันใส่วะ อ้าวเสียเจ้าเล่นดีๆนะ กินก็ได้ กินก็ได้นะ
เอาไปเขากินพี่เอาด้วยเอามาเนี่ย
เอาฮอตกอกบ่ได้วะนี่
วางว่าได้แล้ว
ย่างไปกักไว้ย่างไปกักไว้เออคนละตัวก็ย่อม
เนี่ย
เสมอ
เสมอ
เฮ็ดหยังเหรอเนี่ยเขากิน
มึงตัวนี้
บ่เสมอบ่ให้กินซื่อ
เออปล่อยกินซื่อๆเสมอ